คลิปนี้มาดูกันบ้างนะครับว่าหลังจากที่เราเลิกบุหรี่แล้วเนี่ยร่างกายเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างกลับมาปกติได้หรือเปล่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดก็คืออัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตจากที่สูงคาอยู่เนี่ยสักยี่สิบนาทีหลังเลิกสูบมันจะลดลงจนปกติแล้วครับและบุหรี่เนี่ยมีคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะถูกไหมร่างกายใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับเคลียร์คาร์บอนมอนอกไซด์ออกจากเลือดออกซิเจนในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นเราก็จะเริ่มหายเหนื่อยและหลังเลิกสูบบุหรี่ไปได้แค่วันเดียวความเสี่ยงในการเกิด heart attack ก็จะลดลงแล้วสองวันหลังเลิกสูบเส้นประสาทในจมูกและปากก็จะฟื้นตัวการรับกลิ่นรับรสของเราก็จะเริ่มคืนมาครับและปอดที่เต็มไปด้วยสารพิษล่ะใช้เวลาเท่าไหร่นางถึงจะเคลียร์สารพิษออกได้หมดคำตอบคือหนึ่งเดือนครับระบบสร้างเมือกแล้วก็ซีเลียในทางเดินหายใจที่คอยพัดโบกป้องกันการติดเชื้อเนี่ยจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาแต่ใช้เวลาถึงเก้าเดือนเลยนะถึงจะกลับมาฟังก์ชันเต็มที่แล้วก็ทำให้การติดเชื้อลดลงครับข่าวดีทุกคนตอนนี้ทุกคนเลิกบุหรี่มาได้ครบหนึ่งปีแล้วความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจลดไปต้องครึ่งหนึ่งไงแล้วถ้าเลิกได้ห้าปีเนี่ยอัตราการเกิดลิ่มเลือดในเส้นเลือดเนี่ยจะลดลงอย่างมากเลยครับความเสี่ยงในการเกิดสโตรกเนี่ยก็จะลดลงอย่างมากด้วยส่วนมะเร็งปอดที่ทุกคนกลัวมากๆเนี่ยโอกาสเกิดจะลดลงไปตั้งครึ่งหนึ่งถ้าเลิกสูบบุหรี่ไปได้สิบปีเพราะว่าตอนนี้เซลล์ของเราเริ่มกลับมาซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ได้เองแล้วครับใช้เวลาต้องสิบปีเลยนะแล้วพอเข้าปีที่สิบห้าความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจก็จะลดลงจนมาเกือบจะเท่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่แล้วต้องพูดตรงๆนะว่าร่างกายบางส่วนเนี่ยเสียหายจนกลับมาใช้งานไม่ได้แล้วครับแต่ไม่เป็นไรหรอกชีวิตของเรากับคนรอบข้างเนี่ยยังไปต่อได้อีกไกลเลยหลังเลิกสูบบุหรี่พี่หมอบอกเลยนะการเลิกสูบบุหรี่เนี่ยไม่ง่ายรู้ดีเลยครับเพราะพี่หมออยู่กับป๊าตอนที่เขาหักดิบป๊าลงแดงหนักมากครับเพราะว่าขาดนิโคตินเจ็ดวันแรกเนี่ยยากสุดๆเลยแต่สุดท้ายอ่ะมันจะง่ายขึ้นพร้อมกับสุขภาพที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ